เฮ้ยมันไปได้ไง ขนาดนั้น มีศาลาไหม รถ พันสารต้องมีตูนใช่ไหม
ไหนควัน ข้างบนเหรอวะ
ขากลับครับด้วย
ข้ามเขาลูกนี้ไปอีกสองลูกนะ
โอ้โหพี่ผมอยู่ถ่ายปากทางแล้วเนี่ย
นายไม่รู้
อ๋อ เอาไปลูกน้องได้ตรงเนี้ยใช่ตรงนี้
มันสำปะหลังนะครับ เข้าไปลักษณะพื้นที่โดยไปก็เป็นภูเขา ค่อนข้างที่จะ ความชันปานกลางผู้ใหญ่บ้าน มีชาวบ้านอยู่คนหนึ่งที่ เป็น ผู้ใหญ่บ้าน
นี่อีกหนึ่งดอย
รั่วมาจริงนะ
ครับ นี่ทางเข้ามา เรายืนอยู่ตรงนี้ ดูสนภาพถ่าย ก็เป็น แต่ตรงนี้ผมดำเนินคดีไปแล้ว ขึ้นศาลไปแล้วตรงนี้นะ ข้างๆประมาณ
ไปกี่ไร่กี่ไร่
ประมาณ60 ไร่
นี่นะ
ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยว
ครับ
ถามว่ารู้วันอ่ะเอาเลยจะได้ตัดเลย
ไม่เป็นไร
จะได้ถามว่า เชิญครับพี่สมชายครับ
เยอะ
พี่ว่างครับเชิญครับ
มาไม้หมด
ครับ มาครับ
กินไม่แพงครับบาทร้อย
รายงานด้วย ช่วยกันพี่
การสั่ง
ได้
เดี๋ยวเป็น
ไม่ลงวันนี้เรามาในกุฏิอีก
เดี๋ยว
เดี๋ยวฝันโดนสั่งซ่อมแน่เลย อย่าไปบอกเขานะ มาบอกเขาดิ
โดนสั่งซ่อมแน่เลย
ท่าน หัวหน้าคสชให้อธิบายไว้ พยายามทำอันนี้เป็นหลักเลยเอาตอนนี้มันข้าวโพดนะ ลูกชุบลูกชุบ
นู่นนะพริกแดงนั่น
เอาเหรอฮะ
2 เดือน
ยังไม่ปลูก
เอาเป็นธันวาเนาะ ธันวา
ต้องถามพี่ครับพี่เขาอยู่ในป่า
1 ธันวาจะมาตรวจอีกทีนึง
ได้เพราะว่าเป็นพื้นที่รับบริเวณ
ร้อนไปหมดแล้ว
เขาเห็นเขาวิ่งหนีไปแล้ว
ซื้อขนมเป็นร้อยเลย สับกลมมาขนมถุงเนื้อถุงใหญ่เลยซื้อมา
ไม่เห็นเลย
บริเวณพื้นที่ที่เราจะทำการตรวจยึดในวันนี้นะครับเป็น อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าคลองสวนหมากและป่าคลองขุมนะครับ อยู่บ้านวงคล้องหมู่ที่ 9 ตำบลคลองแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เนื้อที่ ที่มีผู้บุกรุกเข้ามาในเขตป่าสงวนเนี่ย เนื้อที่ประมาณ 25 ไร่เศษนะครับก็ทางเจ้าหน้าที่ ป่าไม้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองท่านนายอำเภอแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหาร นะครับก็จะได้ร่วมกันตรวจยึดแล้วก็ ส่งบันทึกให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีนะครับส่วน การฟื้นฟูเนี่ยเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้จะได้นำก้าไม้เข้ามาดำเนินการปลูกเพื่อฟื้นฟูกลับคืนสู่สภาพป่าดังเดิมครับ ครับนี้